สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องสีดอโพเงิน ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้มาขี่ช้างชมทุ่งนะครับกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆคน นี่ครับได้บรรยากาศมากๆเลยนะฮะโอ้โห
แม่หวานน่ะอยู่อยู่ตั้งอังกฤษนะพี่เกียรติอยู่แค่สารคามเองนะ
สุดยอด สุดยอดจริงๆนะฮะ
ตอนแรกว่าจะมาไม่มา
วันนี้ บรรยากาศ ที่ ชาวช้างทราชไม่เคยมีนะครับแล้วก็ แม่ เอฟ ซี ก็ไม่เคยมีนะฮะ เอาแล้วนะครับเอาแล้วแม่ขันเอาแล้ว เอาแล้วแม่ขันเอาแล้ว <laughs> อย่าก่อแห้งเด้อลูก แม่แม่ขันขอชิมก่อน <laughs> โอ้ ไปเบนไปเบน
มาหลายรอบก็สิโดน
น้องโพเงินของเราอยู่สุดท้ายเพื่อนเลยนะครับน้องโพ นะฮะ น้องโพโอ้แม่ก้อมได้มาขี่ช้างขี่น้องโพกับลูกเขยเลยนะครับนี่ โอ้ เออหนอเอากระเว้าพิษไปขอโทษขออภัยมานี่ศรีสุวรรณ เงินจันทโคลบครับ แม่ขาวได้ขี่กับลูกเขยนะนี่ ลูกโพเงิน จองไว้ตั้งนานแล้วแม่ขาวบอก เขยลอยเอ็ดบาทจริงโถ เมืองลอยเกินตัวเนี่ยใจบ่เกินร้อยนี่บ่ได้ไปเด้อ
ยังลิงยัง
โอ้ย <laughs> ปะบ่อยู่เลย โอ้โห พี่ชัยไปเยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้านเจสีนวลนะครับพาน้องอาร์มไปถ่ายรูป นี่ครับ กับ พ่อมนพนะครับท่านได้มาสร้างให้กับศรีนวลกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับบ้านรวมรักนะครับ บ้านพังศรีนวลนะครับผมนี่ นี่ครับ น่าสงสารเจสีนวลเมื่อไหร่จะได้เข้าอยู่ก็ไม่รู้นะครับน่าจะนู่นแหละครับหน้าแรง น้ำลด ไม่ได้ลดง่ายๆนะครับผมตรงนี้นะครับ โอ้โหต้องถมดินขึ้นอีกเยอะเลยนะครับนี่ น่าจะถมดินขึ้นประมาณสองเมตรเลยทีเดียวนะครับนี่ อือหือ นะครับ
น้องไพก็เลยกระโดดข้ามงูเลยนะคะ
โอ้โหมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ น้องๆช้างของเรา กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็มาสิบเชือกด้วยกันนะครับเต็มทุกที่นั่งเลย เต็มทุกที่นั่งนะครับ <laughs> ใจเกินร้อยทุกๆท่านเลยนะครับ ใจเกินร้อยทุกๆท่านทุกๆเชือกเลยโอ้โหสุดยอดมากแม่ๆมาวันนี้นี่
ใจร้อยห้าสิบแม่แม่มื้อนี้เนี่ย
พุ่นนะ <laughs> แม่แม่แดงร้อยห้าสิบเลยนะครับแม่แดงร้อยห้าสิบเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เชิญเลยนะแม่แม่นะ
เออ
ใจเกินร้อยนะคะ มากันเยอะๆช้างเยอะ
ควันเที่ยวควันเที่ยวระวังอันต้นไม้เพิ่นเด้อลูก
ฮะ กล้องน้องหน้ามามันบ่ สีนวลอะไปอยู่ที่สวนนะคะแม่แม่อยู่ที่บ้านสวนนะคะ
ได้ครับแม่
ปลาต้อมนะคะ น้ำท่วมเยอะเลยใช่ค่ะ นาควันโต้งน้ำท่วมไปสองที่แล้วนะคะแม่แม่พี่แจงนั่งช้างออนไลน์ก็ได้ค่ะแม่แม่
อ๋อ
เรียกเจ๊สีไปนอนที่ไหนที่
ไปถ่ายรูปกลับมาแล้วนะครับผม
นะคะบ้านสวนสมหวังบ้านกระเบื้องใช่ไหมเจ๊สีนะคะ ไปนอน
นี่
บ้านกระเบื้องนะคะ
น้องอาม ขึ้นที่ชัยมงคลนะครับ
ลื่นไม่ลอย รีบ
เดี๋ยวต้องเดินหาแล้วนะครับ น้องโพอยู่ไหนน้องโพอยู่ท้ายสุด น้องโพเอ้ยน้องโพ โอ้ พระรูปหล่อขอเสียงหน่อยเร็ว มีเสียงไหมนี่ โอ้กินหญ้า อือหือ โอ้โหเสียงอยู่ด้านบน <laughs> พังขาว พัง เสียงพังขาวเอ๊ะเอ๊ะ อ้อมเลยมันวะเนี่ย นี่ครับน้องโพเงินอยู่ท้ายสุดเลย รูปหล่อ น้องสุดท้องนะครับน้องโพเงิน
น้องเมย์บอกใครขึ้นพี่ดาวคะพี่น้ำบอกคุณแม่ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
แม่หวานค่ะ
อือหือ สวย สวยจริงๆนะครับหาดูได้ยากแล้วก็หาขี่ได้ยากนะครับโอ้โห วันนี้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับโอ้โห มาไกลแต่คุ้มมากนะครับคุ้มมากๆเลยนี่น้องอาร์มบอกก่อนเพื่อนเลย
คุ้มมากครับ
สุดยอด สมกับการรอคอยของน้องๆช้างแล้วก็แม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ มาวันนี้นี่โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆ สมที่กับคุณพ่อคุณแม่รอคอยกับน้องๆช้างของเรารอคอยคุณพ่อคุณแม่อยู่นะฮะ วันนี้ได้ทำหน้าที่แบบ สมบูรณ์แบบมากเลย นี่ครับ คุณแม่ที่เรารอคอยมานานนะครับ แม่หวันนะครับผม ของฟ้ามืดครึ้มนิดนึงนะครับฝนตกละลืมนะฮะฝนตกลิ้นพ่อปอปอแปะแปะพ่อบ่ได้เปียกผ้านี่แหละคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยจักอีหยังได้เพิ่นเนี่ยเสียงก็ลงกระเลง
สองเครื่องสองเครื่องแบบพันกระโบวันนี้ผู้ขาครับ
ครับแล้วให้อันท้ายให้น้องโพเงินน้ำครับ <laughs> น้องโพเงินไม่มีแอดมิน วันนี้ควันหลายได้แอดมินทั้งสองช่องเลย
ไหลควรไหลเพิ่นมาทายให้ซื้อดอกละ
นี่ นี่ครับกับภาพบรรยากาศก่อนหัวค่ำนะครับผม ก็แม่แม่บอกว่าวันนี้จะไม่ได้ไปไหนแล้วครับเอาของใครของมันไปนอนบ้านใครบ้านมันเลยนะ
ขออยากกินได้เด้อครับเด้อ อย่าผู้ใดผมกับว่าเงืดละ นี่ย่าจังซั่นติเนาะเงินเพิ่นแหน่
ภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ ก็มาถึง สะพานนะครับผม ซุ้มใต้สะพานของเรานะครับ อืม เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ สวยสุดสะดุดตาเลยนะครับผม โอ้ โอ้ย อือหือ ภาพบรรยากาศสวยงามจริงๆครับผม นะครับก็ จะมาถึงบ้าน พังขันเงินแล้วนะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องสีดอโพธิ์เงิน เอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องสีดอโพธิ์เงิน เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม